Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News มองไพรด์นฤมิตร สมรสเท่าเทียม ผ่านมติพรรคการเมือง 8 มิถุนายนนี้ มีความคึกคักเมื่อมองผ่านสีสันของไพรด์นฤมิตร บนถนนสีลม เป็นความคึกคักในลักษณะแห่งการปลดปล่อย และสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวทางการเมือง ที่มาพร้อมกับอีเวนต์ของเหล่า LGBTQ+ ที่แสดงออกจะเห็นการพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมของพรรคการเมืองต่างๆ อย่าแปลกใจหากพรรคประชาธิปัตย์จะมีการเติมสายรุ้งเข้าไปรอบโลโก้พระนางธรณีบีบมวยผม หรือปรากฏการโพสต์ข้อความจากพรรคกล้า แต่ที่น่าตื่นใจกว่ากลับเป็นการเดินทางเข้าไปร่วมในขบวนพาเหรดของคนสำคัญจำนวนไม่น้อย จากพรรคเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทย และพรรคสามัญชน พรรคก้าวไกล ยิ่งตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่า เมื่อร่างพรบที่เรียกขานอย่างรวบรัดว่าสมรสเท่าเทียมจะนำเข้าพิจารณาอีกครั้งในสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ เหลือเวลาอีกเพียง 2 วัน บทพิสูจน์ที่ว่าพรรคการเมืองใด นักการเมืองคนใด มีความจริงใจหรือไม่ ต่อสิทธิและความเสมอภาคของ LGBTQ+ จะได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ หรือภูมิใจไทย จุดละเอียดอ่อนและอ่อนไหวหนึ่งก็คือสถานะและการดำรงอยู่ของร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม เมื่อมองจากรัฐบาลและฝ่ายที่เสนอ ต้องยอมรับว่าร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้รับการผลักดันจากพรรคอนาคตใหม่ต่อเนื่องมายังก้าวไกล รูปธรรมสะท้อนความคิดฝ่ายรัฐบาลก็ชัดเจนเหมือนกัน คือไม่เต็มใจที่จะยอมรับสภาพแห่งสมรสเท่าเทียมอย่างแท้จริง เห็นได้จากการพยายามเตะถ่วง รั้งดึง มีพรรคการเมืองหลายพรรคที่ไม่สุกงอม ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ชาติไทยพัฒนา ประชาธิปัตย์ หรือแม้กระทั่งเพื่อไทย คำถามคือการตัดสินใจในวันที่ 8 มิถุนายนจะเป็นอย่างไร หากมองพรรคการเมืองเพียงแถลงการณ์ นักการเมืองเพียงแสดงออกเชิงปรากฏการณ์ก็เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ง่าย เนื่องจากความเป็นจริงขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ ยิ่งการเมืองเคลื่อนไหวเร็วมากแค่ไหน พรรคการเมืองและนักการเมืองจะยิ่งเข้าสู่พื้นที่แห่งการพิสูจน์มากขึ้นเท่านั้น ความจริงจะปรากฏผ่านมติในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ